เขมรสร้างประวัติศาสตร์โลกอีกแล้วท่านผู้ชมนะประวัติศาสตร์แบบไหนขอทานที่ทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งหนุ่มคนนี้บอกว่าไม่มีข้าวกินเอาขอขอเศษเงินเศษเหรียญหน่อย หนุ่มต่างชาติคนนี้บอกว่าไม่มีเศษเหรียญนะครับไม่มีเศษเหรียญ นั้นไม่เป็นไรคุณมีบัญชีไหมเขาถาม ยื่นบัญชีให้สแกนจ่ายก็ได้ขอทานบ้าบออะไรท่านผู้ชมนะมีสแกนจ่ายบอยอดพูดได้เลยว่าขอทานที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะนี่คือเขมรสร้างประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ไม่ใช่ในเรื่องเทคโนโลยีที่แบบว่าทันสมัยนะแต่เป็นขอทานที่ต้มตุ๋นเก่งเนาะขอทานที่หลอกลวงอ่ะไม่ใช่ขอทานจริงๆไม่ใช่ลำบากจริงๆนะลำบากอะไรขอทานอะไรทุกคนนะมีบัตร เอ ที เอ็ม มีโทรศัพท์มือถือที่บอกได้เลยว่าหลายพันบาทนะครับแล้วก็มีบัญชีธนาคารในนั้นสแกนจ่ายก็ได้ นี่ท่านผู้ชมนะแล้วหนึ่งที่สำคัญคือไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาจับกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในวันนี้คือเขมรเนี่ยล้ำหน้าล้ำสมัยไปไกลนะพี่น้องเรื่องด้านอับอายชาวโลกนะท่านผู้ชมนะทำไมถึงบอกว่าอับอายก็ขอทานนะมีบัญชีอ่ะนะครับมีบัตร เอ ที เอ็ม นะทุกคนว่ามีไหมในโลกนี้ไม่มีประเทศเดียวแล้วก็ประเทศแรกนะครับนั่นก็คือเขมรหรือว่าแคนเบเดียนั่นเองโอ้โหนะครับพี่น้องซึ่งถ้าอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยทุกคนก็เรื่องด้านเศรษฐกิจนะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่การเป็นแข่งขันกีฬาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ประเทศมีชื่อเสียงอ่ะเนาะการค้าอะไรก็แล้วแต่แต่เขมรไม่ใช่ท่านผู้ชมขอทานที่บอกได้เลยว่าทันสมัยนะทันสมัยที่สุดในโลกเนาะขอทานมีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับมีสแกนจ่ายนะครับซึ่งขอทานเนี่ยถ้าในในนามที่บอยอดเห็นนะบอยอดอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ทางฝั่งสปป.ลาวและได้มีโอกาสไปชายแดนเขมรนะครับก็วันนี้นะครับรู้กระจ่างแจ้งเลยว่าประเทศไหนที่เป็นอันดับหนึ่งในด้านขอทานนั่นคือเขมรมีตั้งแต่ขอทานที่พูดไม่ได้นะครับขอทานที่เขาเรียกว่าพิการมาตั้งแต่เกิดนะแต่วันนี้ขอทานหัวใสขอทานดิจิตอลนะครับก็อยู่ในเขมรประเทศอื่นไม่มีหรอกครับนะมีแต่คนสติไม่ดีฟั่นเฟือนต่างๆนะที่เขาไปเป็นหรือว่าคนพิการเนาะอาจจะมีแต่ในเขมรนะครับผู้ชมคนดีๆคนหัวใสเนี่ยนะครับบางคนอาจจะรถล้มเนาะขาขาดอย่างหนุ่มคนนี้ก็คือที่มองดูก็น่าจะขาพิการเนาะแต่ไม่ได้เกิดจากอะไรนะก็คือมันมันไม่ใช่ที่จะขอทานอะนะครับ สติเขายังดีนะท่านผู้ชมนะสติปัญญาเนี่ย ถือว่าดีนะทำไมถึงดีทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นก็เพราะว่ามันรู้จักไอ้สแกนจ่ายอ่ะบ่ยอดยังบ่ยอดยังไม่เป็นด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมนะ บ่ยอดยังยังไม่เป็นด้วยซ้ำสแกนจ่ายเนี่ยอันนี้บ่ยอดพูดตรงๆนะบ่ยอดไม่ไม่ได้เคยสแกนจ่ายนะเพราะว่าบ่ยอดเองเนี่ยไม่ได้ค่อยถือบัญชีนะ บ่ยอดเองก็ถือเงินสดไปอย่างเดียวถ้าไปตลาดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ค่อยมีสแกนนะ แต่ขอทานคนนี้ทันสมัยกว่าบ่ยอดอีกท่านผู้ชมนะทันสมัย บ่ยอดพูดได้เลยว่าเป็นขอทานที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นก็มันไม่มีเนาะทุกคนเนาะขอทานที่ไหนมีโทรศัพท์ให้ใช้โทรศัพท์ดีๆเนี่ยนะครับเผลอดีกว่าโทรศัพท์บ่าวยอดด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ นั่นท่านผู้ชมนะครับ นี่มันคือเรื่องจริงนะครับนะไม่ใช่ เอ ไอ นะครับเป็นเรื่องจริงๆของเขมรที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับให้อายชาวโลกนะโอ้โหนะครับคนไทย ขอทานที่ ร่ำรวยที่สุดนะครับขอทานที่ ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับ ขอทานที่ไหนอะ ขอทานเขมรท่านผู้ชมนะนี่แหละคือสิ่งที่คนเขมรเขา เขาทำนะท่านผู้ชมนะเขาทำให้ลูกหลานเขามีชื่อเสียงมีการพัฒนานั่นก็คือการรีดไถ ซึ่งแน่นอนล่ะในในการที่เขมรทำได้ทำแบบนี้ได้ก็คือไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบเนาะแต่แบบนี้เป็นเป็นผลดีกับประเทศไทยไหมเป็นผลดีนะเนาะคนต่างชาติก็จะมองเขมรว่าเนี่ยเป็นพวกนักต้มตุ๋นเป็นพวกไอ้สแกมเมอร์เนี่ยก็ดีนะนะที่จะได้ไม่ หมดเสี้ยนหนามและที่ประเทศไทยจะหมดเสี้ยนหนามเพราะว่าคนทั่วโลกก็รุมประณามนะขอทานอะไรนะครับผู้ชม สมมุติว่า บ่ยอดมีมีเหรียญนะก็คือจะให้เลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าวันไหนก็แล้วแต่ที่บ่ยอดไม่มีเหรียญเขาก็จะจกหรือว่าล้วงเอา บัตรอะไรล้วงเอา บัญชีของเขาที่อยู่ในมือถือสแกนจ่ายได้นี่แหละขอทานขอทานที่ไหนครับท่านผู้ชมนะทั่วโลกนี่มีไหมบ่ยอดเชื่อว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่มีขอทานที่ทันสมัยขนาดนี้นอกจากแคนเบเดียนะครับ ดีไหมแบบนี้ก็คือไม่ดีนะแต่ บ่ยอดยกโป้ให้เขมรนะซึ่งไม่มีการออกมา เขาเรียกออกมาต่อต้านหรือว่าออกมาจับกุมคนที่กระทำผิดนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้ก็คือถ้าหากว่าเข้าคุกก็คือ เสีย อาหารการกินให้เขาหรือว่า ต้องเลี้ยงเขาอีกนะอันนี้เขาไปหารีดนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติดีกว่าเพราะว่าคนเขมรไม่ได้มีความรู้นะครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้คิดว่าเออในการที่มีเหตุการณ์แบบนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่เข้าประเทศเขาเพราะว่าเขากลัวเขากลัวไอ้พวกรีดไถแต่แต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะวันนี้บอยเปิดโปงให้เต็มเต็มเต็มเลยว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่มีสแกมเมอร์นะ ไม่ใช่มีแค่พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่เขมร มีขอทานอีกนะครับที่เป็นคนรีดไถไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ ซึ่ง ฝรั่งก็งงนะว่าเอ้า ขอทานเขาเขาไม่เห็นนะฝรั่งถึงกับงงนะครับว่า ได้เห็นความทันสมัยนะอันดับหนึ่งของโลกนะนั่นก็คือขอทานดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมขอทานที่ทันสมัยที่สุดในโลกแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรคิดเหมือนบ่าวยอดไหมว่าบ่าวยอดเชื่อนะว่ามีประเทศเดียวในโลกนะครับที่ มีขอทานเนี่ยนะ แล้ว มีมือถือด้วยมีบัญชีด้วยมีบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยนะครับ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอนะขอทานขอทานที่ไหนมันมีกันซึ่งบ่าวยอดเองก็พูดได้เลยว่าไม่เคยเห็นเนาะก็แล้วไม่คิดว่าจะมีด้วยนะครับแบบนี้นะแต่เขมรมีนะครับนะครับเขมรมีนะครับ มีขอทานแบบนี้ด้วยนะ ขอทานดิจิตอลนะครับขอทานที่ทันสมัยที่สุดในโลก นี่ครับเขมรคือคนทั่วโลกนะครับไม่น่าจะมีกันนะครับมีแต่เขมรนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็น นะครับไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ แต่เป็นความจริงนะครับนะเป็นความจริงที่เกิดขึ้น อยู่ในเขมรนะครับลองทำให้อับอายชาวโลกนะครับ ซึ่งการทันสมัยที่สุดในโลกเนี่ยเราก็พูดเรื่องเทคโนโลยีนู่นนี่ต่างๆนะผู้ชมเนาะมันก็จะ เป็นผลดีนะครับนะผลดีสำหรับประเทศชาติบ้านเมืองแต่เขมรนะครับเอาขอทานเป็นอันดับหนึ่งที่สุดในโลกนะครับเป็นขอทานที่ทันสมัยที่สุดในโลกแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจบ่าวยอดได้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวยอดเองก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนเบิร์ดสุภูสุคนพี่น้องขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้บ่าวยอดเองก็ พูดไม่เก่งนะครับแต่พร้อมที่จะปกป้องประเทศไทยเต็มที่นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ